ในที่สุดวันแกะของขวัญก็มาแล้วค่ะ วันนี้คือวันที่ 24 ธันวาคมนะคะ เป็นวัน Julafton นะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ Christmas Eve นะคะ ซึ่งก็จะเป็นวันก่อนคริสต์มาส 1 วันค่ะ สำคัญยังไง วันนี้ก็คือวันที่เด็กๆสวีเดนทุกคนรอคอย นั่นก็คือวันที่จะได้แกะของขวัญจากซานตาคลอสค่ะ หลังจากที่พวกเราทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมารอดูรายการทีวีค่ะ เด็กๆก็เลยเอาของขวัญมาให้คุณย่าก่อนเลยค่ะ ชิ้นแรกจากป๊าป๊านั่นก็คือเทอร์โมมิเตอร์ให้คุณย่านะคะ ส่วนชิ้นนี้เป็นของคุณแม่เองค่ะ ให้กับคุณย่านะคะ เด็กๆก็อยากจะไปช่วยแกะกันเลยค่ะ เป็นภาพงานพิธี dop ของน้องซอนย่านะคะ ซึ่งคุณย่านั้นแบบดีใจมากเลยค่ะ แกบอกว่าแกดีใจที่มีรูปกับหลานค่ะ ปีที่แล้วนะคะ แอนให้ไปเป็นรูปงานพิธี dop ของน้องซานดราที่ถ่ายรูปคู่กับคุณย่าค่ะ ต่อไปก็มาเป็นของขวัญจากคุณแม่แล้วค่ะ เด็กๆก็แกะกันไปนะคะ อันนี้ตอนไปที่ร้านนะคะ เห็นลูกสาวนะคะ จับๆคลำๆอยากได้ คือน้องดีใจมากค่ะ เป็นตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ ส่วนเสื้อที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นของพี่สาวคนที่สองของแฟนค่ะ ส่วนกล่องนี้เป็นของขวัญของแม่นะคะ ที่ซื้อให้กับน้องซอนย่าค่ะ คนนี้นะคะชอบเล่นรถมากค่ะ แม่ก็เลยซื้อรถบาร์บี้ให้เลย พี่ซันดาก็เลยบอก อ้าว ฉันมีบาร์บี้ งั้นเราไปเล่นกันดีกว่า พี่กับน้องนะคะ ก็เล่นด้วยกันอย่างมีความสุขกันเลยค่ะ ปีนี้นะคะ เป็นปีที่แอนซื้อของเล่นให้ลูกได้น้อยที่สุดค่ะ เพราะว่าของเล่นที่บ้านนั้นเยอะมากค่ะ ทีนี้ก็เป็นของขวัญจากคุณย่าค่ะ เด็กๆก็ตื่นเต้นมากเลย เปิดออกมาก็เป็นกล่องสีชมพูกันเลยค่ะ เด็กๆบ้านนี่นะคะ ชอบสีชมพูมากเลยค่ะ คุณย่าก็เข้าใจเลือกของขวัญให้เด็กๆนะคะ เป็นกล่องดนตรีค่ะ ถูกใจเด็กๆมากกันเลยค่ะ ส่วนน้องซอนย่านั้นนะคะ ก็ได้กล่องดนตรีเหมือนกันกับของพี่ซานดราเลยค่ะ คุณย่าเขารู้ค่ะ เพราะว่าถ้าเลือกคนละสีเลือกคนละแบบนี้เด็กๆต้องทะเลาะกันเลยค่ะ ส่วนกล่องนี้นะคะ คุณแม่ตั้งใจให้น้องซอนย่าค่ะ ดูแต่ว่า <laughs> โยนทิ้งกันเลยค่ะทุกคน เพราะว่าน้องกลัวค่ะ น้องกลัวซานตาคลอสมากเลย ส่วนของขวัญกล่องนี้นะคะ เป็นของขวัญที่เด็กๆแย่งกันหิ้วตอนที่แอนไปซื้ออยู่ที่ร้านขายของเล่นค่ะทุกคน ของขวัญชิ้นนี้นะคะ น้องซานดราอยากจะได้มากค่ะ ขอคุณแม่ตั้งแต่วันเกิดนะคะ แม่ก็เลยตัดสินใจให้ชิ้นนี้เป็นของขวัญในวันคริสต์มาสค่ะ เป็นรถขนน้องม้าของบาร์บี้ค่ะ ถูกใจคนรับไปเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นของขวัญจากพี่สาวคนที่สองของแฟนนะคะ ก็ให้เป็นเสื้อคนละตัวนะคะ สีเดียวกันแบบเดียวกันเลยค่ะ ส่วนของขวัญชิ้นสุดท้ายนี่นะคะ เป็นของขวัญจากป้าลิซ่าเพื่อนบ้าน คือถูกใจเด็กๆ มากเลยค่ะ นั่นก็คือขนมค่ะทุกคน รอชมคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นเซอร์ไพรส์ของขวัญวันคริสต์มาสจากคุณพ่อค่ะ งานนี้เด็กๆ ต้องมีว้าวแน่เลยค่ะ คุณพ่อเขาเป็นนักเซอร์ไพรส์ค่ะทุกคน ยังไงแอนต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมมาจนถึงจบคลิปค่ะ ขอบคุณที่รักและติดตามกันมาตลอดค่ะ